Hello yo สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ และคลิปนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ reaction ช้าสักนิดนึงนะฮะ ผมตื่นสายนะครับ ตัวอย่างเนี้ยมันฉายในงาน Super Bowl นะครับศึกชิงแชมป์อเมริกันฟุตบอลนะครับผม เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาเลยนะ แล้ว teaser trailer เนี่ยผมไม่ได้ reaction เพราะว่ามันเป็นอะไรอะ end credit ของ Spider-Man No Way Home ใช่ไหมก็เลยมา reaction ตัวอย่างนี้ตัวอย่างแรกเลยนะ โอ้โห ตื่นเต้นนะครับ หนังจาก Marvel Marvel ตัวอย่างเต็มเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูสไตล์ผมนะ ไม่รู้เรื่องหรอก ดูความตื่นเต้นแล้วกันว่า น่าดูขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม
Every night, I dream the same dream. And then
ตั้งใจดูก่อน ฝันแล้วตื่นเลยแฮะ
the nightmare begins.
อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย
I did what I had to do to protect our world. You cannot control everything, Strange.
โอ้ มาแนวเครียดเลยนะฮะ
Open the doorway between universes, and we don't know who or what will walk through it.
เอาแล้วจะมีตัวอะไรมาเหรอ
Wanda,
เฮ้ย วันด้า
what do you know about the multiverse?
Viz had his theories. He believed it was dangerous.
ไปขอให้วันด้าช่วยเว้ย มาแล้วมีตัวอะไรมาวะน่ะ
He was right.
ว้าว
I'm sorry, Stephen. Your desecration of reality
นายจับจ้วงมิติความจริง
will not go unpunished.
เฮ้ย โดนจับว่ะ โดนใครจับไปอะ ที วี เอ เหรอ
Tell him the truth.
คล้ายๆว่ะ ใช่ป่ะ <laughs> โอ้ย หน้าเป็นเหลี่ยมๆเลยว่ะ
Things just got out of hand.
เฮ้ย มี Doctor Strange เหมือนจะเป็นอีกคนนึงว่ะ อีกมิตินึง ป่ะ
You break the rules. Look out!
โอ้ย มีสัตว์ประหลาด
You become a hero.
มาที่โลกมนุษย์
I do it, I become the enemy.
มีวันด้าสองคนด้วย
That doesn't seem fair.
เฮ้ย มีเอเลี่ยนน่ะ ตัวหาอะไรวะขนลุกเลยกู <laughs> หมอแปลกเข้าสู่ด้านมืดหรือว่าอะไรวะเนี่ย พฤษภาคมนี้ เออ โฆษณา Lazada ขึ้นพอดี <laughs> จบแล้วนะสำหรับ Reaction Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ตัวอย่างเต็มนะฮะ ดูจบแล้วรู้สึกยังไงครับ โอ้โห ผมรู้สึกเลยว่า Marvel เรื่องนี้มีความเข้มฮะ แล้วก็แบบว่าโทนเรื่องเนี่ยแม่งจริงจังนะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอไปดูแล้วเนี่ยมันจะมีอารมณ์ขัน มันจะมีอารมณ์ comedy ตามสไตล์มาเวลที่เราเคยดูหรือเปล่านะ แต่ถ้าดูตัวอย่างนี่โอ้โหมาโทนแบบว่าเครียดเลยนะซีเรียสเลยอ่ะ น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจแฟนๆที่อยากจะดูมาเวลแบบแนวตึงเครียดสักเรื่องนะ เออดูแล้วน่าจะเป็นอะไรแบบนั้นนะครับเนี่ย ต้องดูครับยังไงใครเป็นแฟนมาเวลไม่พลาดอยู่แล้ว หนังเข้าบ้านเราวันที่เท่าไหร่วะเนี่ย ในตัวอย่างบอกว่าเดือนพฤษภาแต่ไม่ลงว่าวันที่เท่าไหร่วะเฮ้ย เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีละมั้ง ลองอ่านในเรื่องย่อใต้คลิปใน YouTube นะฮะ จอมเวทมหากาฬใน multiverse มหาภัยได้ปลดล็อกพหุจักรวาลใน เอ็ม ซี ยู ให้ก้าวข้ามขีดจำกัดมากขึ้นกว่าที่เคยมีมา เดินทางไปสู่มิติที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้กับ Doctor Strange กับสหายผู้มีพลังพิเศษทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ที่จะมาร่วมเดินทางไปผู้จักรวาลที่แสนบิดเบี้ยวและอันตรายเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูลึกลับในครั้งนี้ ดูทรงแล้วเหมือนต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่มันหลุดมาในโลกอีกแล้วนะ แต่ว่ามันมาจากจักรวาลไหนมันมาจากมิติอะไร ดูทรงแล้วเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ย น่าจะยังไม่เปิดเผย boss fight ป่ะ บอสใหญ่ในเรื่องนี้ เราจะเห็นเอเลี่ยนเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมันน่าจะมาจากต่างมิติ มาจากจักรวาลอื่นนะ ที่แบบว่าชัดเจนที่สุดนะที่เป็นตัวร้าย หรือตัวร้ายในเรื่องนี้มันจะเป็นแนวแนวเอเลี่ยนวะ แต่ถ้าให้ผมสังเกตมันจะมีแปลกๆอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็นคล้ายๆตัวไฟอะครับ เป็นมนุษย์ไฟอะมีฉากปะทะกับวันด้าแวบๆด้วย หรือว่านี่จะเป็นบอสในหนังเรื่องนี้นะ เออ อันนี้ผมไม่รู้จักว่าไอ้ตัวนี้คือตัวอะไรนะครับ เพื่อนๆรู้จักกันปะ และที่น่าสนใจเลยคือผมไม่รู้นะว่าเหมือน Doctor Strange จะเจอกับตัวเองอีกมิติหนึ่งหรือเปล่านะครับ หน้าตาเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับในการ์ตูนเรื่องนั้นนะป่ะที่เราได้ดูอ่ะ What If อ่ะ หรือว่าเป็นตัวเดียวกันนะที่ Doctor Strange เข้าสู่ด้านมืดอ่ะ ไอคนนั้นน่ะจำกันได้ป่ะถ้าใครดู What If จะรู้นะ เหมือนจะได้มาเจอกับ Doctor Strange ในมิติของเราใน เอ็ม ซี ยู นะครับ ในมิติแบบว่ามิติหลักกันนะ แล้วเราก็จะเห็นวันด้านะครับ ซึ่งเป็นอีกตัวละครหลักที่จะมาปรากฏตัวใน Doctor Strange ภาคนี้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันด้าจะมีบทบาทอะไรมากมายไหมนะ ดูเหมือนจะมาเป็นผู้ช่วยของเขานะในการจัดการเรื่องราวมิติที่มันบิดเบี้ยวนี้นะครับ แล้วเหมือนวันด้านี่เหมือนจะเจออีกคนนึง เหมือนมีสองคนนะนะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของวันด้าเนี่ยจะไปเชื่อมกับตอนจบในซีรีส์วันด้าวิชั่นด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนต้องไปลุ้นกันแล้วฮะ แล้วในตัวละครที่น่าสนใจก็จะมีตัวละครใหม่ที่เป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะ มีฉากที่เขาเนี่ยกระโดดต่อยนะครับ น่าจะเป็นตัวหลักตัวดีในเรื่องนะ อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับ สังเกตในตัวอย่างนี้ ยังมีตัวละครเก่าอย่างชิวิเทล เอจีโอโฟ ในบทของบารอนมอดอร์กลับมาด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้ผมคุยกับน้องที่รู้จักนะครับ เพจหมาโรงหนังนะครับ เพจที่แกะตัวอย่างหนัง เขาบอกว่าฉากที่มันจะมีตัวละครหนึ่งที่แบบกำลังพูดกับเขาอะและแบบเห็นหัวโล้นๆแวบๆนะครับ เขาคาดกันว่านักแสดงเนี่ยจะเป็นแพทริกสจวตนะครับ ที่มาเจอกับ Doctor Strange และมีการคาดไปอีกด้วยว่า หรือว่านี่จะเป็น X-Men ครับ หรือว่าแพทริกสจวตจะมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้ในบทบาทของชาลซาเวีย หรือว่า Professor X หรือเปล่า หรือนี่จะเป็นการเปิดประเด็น X-Men ในจักรวาล เอ็ม ซี ยู หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เขายืนยันแล้วว่าเป็นแพทริกสจวตจริงๆครับ ต้องรอดูครับ อันนี้โอ้โหฮือฮาแล้วก็เป็นจุดพีคที่แบบว่าพวกที่ติดตามข่าวหรือว่าพวกที่แกะตัวอย่างเก่งๆเนี่ยเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ โอ้ยตื่นเต้น ไอ้ฉากจบเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่ Doctor Strange หรือเปล่า แม่งมีมือแม่งกี่มือวะเนี่ย โอ้โหหลายมือมากเลยอะเขาเป็นอะไรอ่ะ เหมือนหน้าตาเขาเป็นแบบ ลักษณะ เหมือนซอมบี้ไปแล้วอ่ะ หรือตัวนี้คือตัวร้ายหรืออะไรงงๆ เออเพื่อนๆคนไหนรู้บอกทีนะครับ ดูแล้วอาจจะมี Doctor Strange หลายคนนะ ที่มาปรากฏตัวในตัวอย่างนี้นะเฮ้ย เออเฮ้ย แล้วไม่รู้ว่าใน หนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีตัวหาอะไรมาอีกนะครับ น่าจะมาอีกหลายมิตินะ ต้องรอลุ้นว่ามันจะมีตัวละครหรือว่าฮีโร่จากมิติอื่นมาโผล่หรือเปล่า ดูเหมือนว่ามันเป็น ผลกระทบจาก Spider-Man No Way Home หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไรยังไงก็ยังงงๆนะ อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลอีกนั่นแหละครับ <laughs> ยังไงก็น่าจะต้องรอดูในหนังนะ ส่วนตัวนะ ผมไม่ค่อยอยากรู้อะไรมากมายด้วย ไม่ค่อยหาข่าวอ่านนะ เพราะว่าถ้ารู้เยอะ อย่างที่เคยพูดพูดไปในหลายคลิปนะ บางทีรู้เยอะเกินเนี่ย มันไปดูหนังแล้วมันก็จะไม่สนุกไง ถ้าไปเสพเรื่องราวในหนังเลยมันจะสนุก อ่า นี่เป็นคติประจำใจแบบมั่วๆซั่วๆแบบของผมเองนี่แหละครับ <laughs> มันก็เลยทำให้บางเรื่องเนี่ยขาดข้อมูลก่อนจะดูหนัง ทำให้อาจจะแบบไม่รู้เรื่องก็ได้นะ แต่หนังฮีโร่เนี่ยคงจะไม่ซับซ้อนยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ ผมเคยได้ยินข่าวแวบๆเหมือนกันว่า มันจะมีไอรอนแมนเวอร์ชั่นของทอมครูซมา อันนี้จริงป่ะ ยืนยันทีอะ <laughs> ถ้ามานี่ฮาเลยนะ เออแต่ว่าทอมครูซก็มีหน้าตาคล้ายๆกับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ เออมันก็พอได้พอโอเคนะ โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ มารุบซุบซับซับซ้อน ถ้าให้คะแนนตัวอย่างนี้ความน่าดูเนี่ยหุยผมว่าน่าดูสูงมากเลยอะนี่จะเป็นหนังเรื่องแรกที่ดูจริงจังที่สุดในมาเวลหรือเปล่านะครับ เอาไปสัก สี่เต็มห้าเลย อยากดูเลยครับ อยากไปเดือนพฤษภาเลย ขอให้โควิดช่วงนั้นอย่าระบาดเยอะแล้วกันครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ reaction ตัวอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป กดติดตาม subscribe กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ ขอละครับแชร์หน่อย แล้วก็ถ้าใครมีประเด็นเสริมเพิ่มเติมอยากอยากบอกผมหรือว่าอะไรก็พิมพ์ๆมันเข้ามาได้นะครับ โอ้ยชอบชอบชอบ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับเรื่องหน้า reaction เรื่องไหนบ๊ายบาย